ที่สุดแห่งความตระการใจยิ่งใหญ่บนผืนแผ่นดินประวัติศาสตร์ จังหวัดสิงห์บุรี ขอเชิญเที่ยวงาน ตามรอยเสด็จประพาสต้นรัชกาลที่ 5 ย้อนอดีตเครื่องเสวยตำรับแม่ครัวหัวป่า 7-9 สิงหาคม 2563 ณ วัดพรหมเทพาวาส อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี พบกิจกรรมการท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตจังหวัดสิงห์บุรี
ไฮไลท์สำคัญที่เรามาจัดที่วัดพรหมเทพาวาสหรือวัดชลอนนั้นเพราะท่านตั้งใจเสด็จมาประพาสต้นที่นี่โดยแท้จริงเลย เพราะนั้นนี่คือสาเหตุและความภาคภูมิใจว่าทำไมคนหัวป่าจึงภาคภูมิใจเพราะในหลวงเจาะจง มาประพาสต้นก็เหมือนมาเที่ยวนะพูดภาษาง่ายๆมาที่นี่เลยเพราะท่านโปรดอะไรไหม ท่านมาที่นี่ท่านโปรดในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมความเป็นเมืองเก่า ของที่สิงห์บุรีนั้นท่านจงภูมิใจความเป็นเมืองโบราณเมืองเก่าและความเป็นสิงห์บุรี
ตามรอยเสด็จประพาสต้นรัชกาลที่ 5 ย้อนอดีตเครื่องเสวยตำรับแม่ครัวหัวป่า 7-9 สิงหาคมนี้ณวัดพรหมเทพาวาสอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ชมฟรีตลอดงาน